BEDTIME Story สวัสดีครับ จอห์น เฮย์ เป็นคนที่อันตรายที่ต้องรู้ หากคุณเป็นเพื่อนกับเขาและรวย มีโอกาสที่คุณจะโดนกระสุนที่ด้านหลังศีรษะ และร่างกายของคุณถูกทิ้งลงในถังที่มีกรดซัลฟิวริก ทฤษฎีของเขาคือ ถ้าไม่มีศพก็ไม่มีอาชญากรรม และเขาก็หนีไปกับมันห้าครั้ง อาชญากรรมของเขาทำให้ชีวิตหรูหราขึ้น อาศัยอยู่ในโรงแรมราคาแพงในลอนดอน ขับรถเร็ว และสวมชุดของเขาในซาวิลโล ถึงเพื่อนของเขา และผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อในอนาคต เขาเป็นคนที่มีวัฒนธรรมและรสนิยม ชอบดื่มชายามบ่าย หรือดื่มเครื่องดื่มยามเย็นในโรงแรมของเขา และอาจพาคุณไปที่คอนเสิร์ตที่ Royal Albert Hall จนกว่าเขาจะรู้จักคุณดีพอที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการเงินของคุณ ทรัพย์สินที่คุณเป็นเจ้าของ และที่ที่เขาจะหาเงินออมของคุณ ก่อนที่จะไปรับฟัง รบกวนกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เขาจะบอกคุณเกี่ยวกับการศึกษาของพี่น้อง พีมันที่เคร่งครัดในยอร์กเชียร์ ที่พ่อแม่ของเขาสร้างรั้วเจ็ดฟุตรอบๆบ้าน และจะไม่ยอมให้เขาพาเพื่อนที่โรงเรียนกลับมาในกรณีที่เขาถูกปนเปื้อนจากโลกภายนอก เขามักจะคลุมเครือเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการหาเงินของเขา และการอธิบายว่าเขาเป็นวิศวกรโยธาและนักประดิษฐ์ก็ดูน่าเชื่อถือมากพอ เขายังมีโรงงานเล็กๆในคอเล ซึ่งถ้าเขาชอบคุณจริงๆ เขาอาจจะพาคุณไปคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ข้อเสนอ แต่เมื่อประตูปิดอยู่ด้านหลังคุณ สิ่งต่างๆ กลับห่างไกลความเป็นมิตร เรื่องราวของจอห์น ฆาตกรอาบน้ำกรด ช่างน่าสยดสยองพอๆกับชื่อเล่นของเขา ก่อนที่วอเตอร์ไวท์จะละลายร่างในอ่างอาบน้ำ จอห์นใช้กรดซัลฟิวริกเพื่อปกปิดความผิดของเขา ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ตำรวจบุกเข้าไปในโกดังแห่งหนึ่งบนถนนลีโอพอร์ตในเวสต์ซัสเซกซ์ ซึ่งเป็นเจ้าของโดย จอห์น จอร์จ ไฮท์ ข้างใน พวกเขาพบถังขนาด สี่สิบ แกลลอน และภาชนะบรรจุกรดซัลฟิวริกเข้มข้น ภายนอก พวกเขาพบไขมันในร่างกายของมนุษย์ที่ละลายแล้ว ยี่สิบแปด ปอนด์ ส่วนหนึ่งของเท้ามนุษย์ นิ่วในถุงน้ำดีของมนุษย์ และส่วนหนึ่งเป็นฟันปลอม เป็นที่ชัดเจนสำหรับผู้ตรวจสอบจากกฎภายในว่าเกิดอะไรขึ้น จอห์นได้ฆ่าใครบางคน และละลายร่างกายของพวกเขาโดยกรดเพื่อซ่อนอาชญากรรมของเขา สไตล์ Breaking Bad อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นระหว่างทำการสอบสวนก็คือ เขาเคยทำมาแล้ว และวางแผนที่จะทำอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่เพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพียงครั้งเดียว จอห์นไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักฆ่า เขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยและอนุรักษ์นิยมในยอร์กเชียร์ เติบโตขึ้นมาในคอนเสิร์ตดนตรีคลาสสิก และได้รับทุนการศึกษาหลายทุนตลอดชีวิต ชีวิตวัยรุ่นที่มีเสน่ห์ของเขาสิ้นสุดลงเมื่ออายุ ยี่สิบห้า เมื่อเขาถูกจับและถูกจำคุกในข้อหาฉ้อโกง เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่แต่งงาน เมื่อเขาถูกจำจอง เจ้าสาวคนใหม่ของเขาก็ทิ้งเขาไป และญาติสายอนุรักษ์นิยมของเขาตัดสินใจว่าพวกเขาไม่ต้องการทำอะไรกับเขา หลังจากติดคุกสองปี จอห์น เฮลถูกปล่อยตัวจากคุกและย้ายไปที่ลอนดอน ซึ่งเขาเป็นคนขับรถ อย่างไรก็ตาม แม้จะใช้เวลาในการฉ้อโกง เขาก็ยังคงหลอกลวงผู้ที่ทำดีที่ไม่ได้สงสัยด้วยว่าเงินของพวกเขา เขาจะแสร้งทำเป็นทนาย ชื่อวิลเลียม อดัมสัน เขามักจะขายหุ้นหลอกลวงจากที่ดินของลูกค้าที่เสียชีวิตในอัตราที่ต่ำกว่าราคาตลาด ในที่สุดเขาก็ถูกจับได้เมื่อลูกค้ารายหนึ่งของเขารู้ว่าเขาสะกดชื่อปลอมในเอกสารทางกฎหมายผิด ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า เขาถูกจับและถูกจำคุกอีกครั้ง คราวนี้ถูกตัดสินจำคุก สี่ ปีในข้อหาฉ้อโกง ขณะที่อยู่ในคุก จอห์นตระหนักถึงความหายนะที่ใหญ่ที่สุดของเขา คือการที่เขาปล่อยให้เหยื่อการฉ้อโกงยังมีชีวิตอยู่เพื่อรายงานการก่ออาชญากรรม จอห์นใช้เวลาที่เหลือในคุกของเขาในการหาวิธีการกำจัดพยานในอาชญากรรมที่เขาตั้งใจจะกระทำต่อไปเมื่อได้รับการปล่อยตัว เขาเริ่มคิดค้นเกี่ยวกับอาชญากรชาวฝรั่งเศส ซึ่งการกระทำของเขาได้ละลายเหยื่อด้วยกรดซัลฟิวริก โดยใช้เวลาว่างของเขาได้คิดค้นวิธีการละลายร่างกายในรูปแบบต่างๆของกรดด้วยการฝึกกับหนู ในที่สุดก็พบว่าหนูตัวเล็กใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีในการละลาย และสามารถคำนวณว่าจะต้องใช้กรดและเวลาเท่าใดสำหรับผู้ชายที่โตเต็มที่ สี่ปีต่อมา จอห์นพ้นจากเรือนจำ ด้วยความรู้อันน่าสยดสยองของเขา เขาได้งานที่บริษัทวิศวกรรมในแผนกบัญชี ไม่นานหลังจากนั้น เขาได้พบกับเพื่อนเก่าของเขา ชื่อวิลเลียม แม็กสวาน เขาทำงานเป็นคนขับรถให้แม็กสวาน แม็กสวานเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ของเขาในฐานะเจ้าของบ้าน โดยเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าที่อยู่อาศัยในอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งของพ่อแม่ แม้ว่าจะได้งานที่ได้ค่าตอบแทนที่ดีในบริษัทวิศวกรรม แต่จอห์นก็รู้สึกอิจฉาวิถีชีวิตที่หรูหราของแม็กซ์วอน และความพยายามเพียงเล็กน้อยที่เขาดูเหมือนจะทุ่มเทลงไป ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น จอห์นหลอกล่อแม็กซ์วอนไปที่ห้องใต้ดินที่ถูกทิ้งร้างและตีหัวเขา หลังจากนั้นใช้วิธีการกำจัดที่เขาเพิ่งจะค้นพบใส่ในร่างของแม็กซ์วอนลงในถังขนาด สี่สิบ แกลลอน และเติมด้วยกรดซัลฟิวริกเข้มข้น สองวันต่อมา แม็กซ์วอนไม่มีอะไรไปมากกว่ากากตะกอน หนึ่งร้อย ปอนด์ ซึ่งจอห์นเทลงไปในท่อระบายน้ำ หลังจากประสบความสำเร็จในการฆาตกรรม จอห์นก็รับหน้าที่เจ้าของบ้านของแม็กซ์วอน โดยบอกกับครอบครัวของแม็กซ์วอนว่า ว่าเขาหนีไปเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร ในที่สุดเมื่อครอบครัวของแม็กซ์วอนเริ่มสงสัย เนื่องจากลูกชายของพวกเขายังไม่กลับบ้าน แม้หลังจากร่างจดหมายที่สิ้นสุดลง จอห์น เฮดก็ฆ่าพวกเขาเช่นกัน ทิ้งเงินและทรัพย์สินไว้ จอห์นย้ายไปอยู่ที่โรงแรมออนสโลว์เคาท์ในแคนชิงตัน อย่างไรก็ตาม เงินประมาณหนึ่งหมื่นดอลลาร์ที่เขาขโมยไปนั้นอยู่ได้ไม่นาน ในขณะที่เขามีปัญหาในเรื่องการพนัน ในไม่ช้า จอห์นถูกบังคับให้หาเหยื่อรายต่อไป หลังจากนั้นเขาแสร้งทำเป็นสนใจบ้านหลังหนึ่งเพื่อขาย จอห์นก็ฆ่าเจ้าของ ด็อกเตอร์ ฮาชิบัล เฮนเดอร์สัน และโรสภรรยาของเขา เฮนเดอร์สันทั้งสองคนถูกกำจัดที่โกดังในกลอสเตอร์ ที่ซึ่งครอบครัวแม็กสวอนก็ถูกสังหารเช่นกัน คลังสินค้าดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันค่อนข้างห่างไกล และมีท่อระบายน้ำทิ้งที่สามารถกำจัดกากและตะกอนของมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย หลังจากการฆาตกรรมครั้งที่ห้า จอห์น ไฮต์เช่าโกดังขนาดใหญ่บนถนนลีโอพอร์ต ซึ่งมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับกล่องและส่วนผสมของกรด ที่นี่เขาจะฆ่าและสลายเหยื่อรายสุดท้ายของเขา โอลีฟ เดอเรน เดคอน เป็นหญิงม่ายผู้มั่งคั่งที่อยู่อาศัยอยู่โรงแรมออนสโลว์เคาท์กับจอห์น โอลีฟคิดว่าตัวเองเป็นวิศวกรรม และเมื่อพบว่าจอห์นทำงานที่บริษัทวิศวกรรม เธอจึงถามว่าจะคุยกับเขาเกี่ยวกับแนวคิดที่เธอมี จอห์นฉวยโอกาสล่อเธอไปที่โกดังของเขาและฆ่าเธอที่นั่น โอลีฟเป็นศพที่นักวิจัยค้นพบนอกโกดังถนนเลียวโป คุณเห็นไหมว่าโกดังถนนเลียวโปไม่เหมือนกับพื้นที่ทิ้งขยะก่อนหน้านี้ของจอห์น ไม่มีท่อระบายน้ำบนพื้นและไม่มีทางเข้าของท่อระบายน้ำ จอห์นไม่สามารถเทกากตะกอนลงบนท่อระบายน้ำอย่างเงียบๆได้ จอห์นถูกบังคับให้ทิ้งลงกองเศษหินด้านหลังของโกดัง ซึ่งสามารถตรวจสอบค้นพบได้ง่าย เมื่อตำรวจค้นพบศพโอลีฟ จอห์นถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม ปัจจุบันเป็นที่รู้จักในชื่อว่า Acid Bath Murder เขาอ้อนวอนความวิกลจริตและอ้างว่าการดื่มเลือดของเหยื่อทำให้เขาเป็นบ้า แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานว่าเขากินเลือดมนุษย์จริงๆ หลังจากได้ยินการแก้ต่างความวิกลจริต เจ้าหน้าที่ที่จับกุมคนหนึ่งได้บอกกับอัยการว่า จอห์นถามเขาว่ามีโอกาสได้รับการปล่อยตัวจากโรงพยาบาลจิตเวชอย่างไรเมื่อเทียบกับเรือนจำ คณะลูกขุนใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการคืนคำตัดสินว่ามีความผิดต่อจอห์น ซึ่งตัดสินประหารชีวิตของเขาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองสี่เก้าสอง จอห์นถูกประหารชีวิตในความผิดของเขา